ครับผมสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็ ขอนำพระสมเด็จมาให้ทุกท่านได้ชมกันอีกสักองค์หนึ่งนะครับผม องค์นี้ก็เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ แม่พิมพ์หนึ่งนะฮะ หนึ่งในแม่พิมพ์ตระกูลพิมพ์ใหญ่นะ ก็เอามาให้ทุกท่านได้ชมกันองค์นี้เป็นของที่บ้านนะครับ ค่อนข้างที่มีเส้นสาย คมชัดนะครับผม แล้วก็แกะ พิมพ์ แกะพิมพ์นูนต่ำออกมาค่อนข้างสวยงามนะฮะ เราเราเราจะเห็นเส้นกรอบบังคับพิมพ์ชัดเจนนะครับผม แล้วก็เนื้อค่อนข้างดูแห้งแล้วก็ ดูงดงาม มีรอยของน้ำมันตังอิ้วนะครับ ผุดขึ้นมา ตามจุดต่างๆนะครับ เนื้อพระดูแห้งสบายตาแล้วก็สวยงามนะครับผม ด้านข้างด้านข้างนี่ก็มีรอย มีรอยปาดมีรอยตกแต่ง แล้วก็มี มีร่องรอยมีรูอะไรนะครับผม เป็นธรรมชาติความเก่า ที่ทิ้งไว้อยู่ในองค์พระนะฮะ ตรงนี้ดูสบายตามากเดี๋ยวผมจะใช้กล้อง ถ่ายซูมข้างในให้ดูอีกทีนะครับผมว่าเป็นยังไงนะฮะ นี่ครับผม นี่ครับ นี่ตรงพระพักตร์นี่นะครับผม เห็นไหมฮะ เหมือนเหมือนกับว่าจะมีตรง ส่วนหูด้านบนนะ เห็นไหมติดที่สองข้างนะครับผม แล้วก็ เส้นพระเกศนี่ แกะค่อนข้างสวย เห็นไหมฮะ ตรงนี้แกะทะลุซุ้มเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยแกะทะลุซุ้มเลย แล้วก็เนื้อ เนื้อหาผิว อ่าตรงส่วนของ ด้านนี้ของพระนะครับด้านผนังพระนะครับ แป๊บนึงนะครับผมอ่า นะครับมีรอยยุบ มีรอยยุบมีรอยแยกบางๆนะครับอ่อนๆ เห็นไหมฮะตามผนังตามตามผนังของพระด้านในเห็นไหมฮะ มีคราบแป้งขึ้นมานวลๆขาวๆ แล้วก็ มีหลักการในการแกะพิมพ์นะคล้ายๆกับ พิมพ์พิมพ์มาตรฐานสากลนะฮะ เห็นไหมครับ มีจังหวะการทอดแขนไหมฮะด้าน ด้านท่อนแขนตรงด้านขวามือเราเห็นไหมฮะจะดู นูนขึ้นมานิดนึง ส่วนตรงด้านซ้ายเนี่ยจะอยู่ต่ำกว่า นะครับ แล้วก็การแกะตรง ระหว่างหน้าแข้งเนี่ยเราจะเห็นการ อ่าเห็นไหมฮะเห็นพระบาทแล้วก็มีการ ลองซ้อนกันของ ตรงส่วนหน้าแข้งค่อนข้างที่จะดูชัดเจน แล้วก็อันนี้เส้นผ้าทิพย์เนี่ยก็แกะออกมาได้คมชัด นะครับ แล้วก็ตรงส่วน ขาตั้งโต๊ะอันนี้นะครับผมก็ น่าจะกดไม่ค่อยติดเท่าไหร่แต่ก็โอเคถือว่าได้อยู่ ครับ ตรงส่วนของฐานชั้นกระดานนี่ ก็พอให้เห็นอ่าร่องแนวกลางได้พอลังไรอ่าพอลำไรนะฮะ แล้วก็ตรงปลายฐานนี่ก็ มีลักษณะ คล้ายๆกับพิมพ์นิยมอยู่เหมือนกันนะ ไปก็ดูตรงขอบเส้น ตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะดูเป็นธรรมชาติมากนะเนี่ยขอบเส้นบังคับพิมพ์เนี่ย ก็ด้านข้างนะครับ ถ้าเกิดว่าพระที่ไม่ได้ถูกล้างเนี่ยผิวพระเนี่ย จะเป็นอย่างนี้นะมันก็จะดูง่ายขึ้นแต่ถ้าไป ทำการล้างทำการใช้มากๆเนี่ยตรง พวกบรรดาธรรมชาติที่เป็นผิวเนี่ยก็จะหายนะอันนี้ก็แล้วแต่แล้วว่า จะไปแต่งผิวกันยังไงนะ แล้วแต่สำนักที่ <laughs> อยากจะให้พระตัวเองแท้แบบไม่เหมือนใครยังไงก็ไปตามนั้นนะฮะ เพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าคนที่เขา อ่าที่เขาชอบพระสมเด็จแบบที่ว่าเออดูไม่ออกอะไรจริงๆอ่ะ เขาก็ไม่ชอบซื้อพระที่ล้างหรือว่า แต่ว่าพระที่ มีการปรับปรุงผิวมานะฮะ เพราะบางทีปรับปรุงผิวมาเนี่ยดูสวยกว่า คือคือแบบดูแบบสวยมากเหมือนกับคล้ายๆกับว่าการเมคอัพ การทำพระอ่าการนำพระไปทำเครื่องสำอางเอ้ย การนำพระไปทำการ ลงเครื่องสำอาง นะอืมประมาณอย่างนั้นเลย เพราะฉะนั้นพระสภาพเก่าแล้วแห้งเนี่ย จะดูง่ายกว่า เนี่ยที่ที่เคยบอกว่าเนี่ยจะมีผิวส้มๆเนี่ย กระจายกระจายอยู่ขึ้นมา แล้วตรงนี้ก็ มีร่องรอยของการนั่นอยู่ เห็นไหมฮะที่มีการตัดเนื้อเกินด้านข้างเนี่ย เนี่ยสภาพเดิมๆเนี่ยก็เอาไว้ใช้นั่นได้ ศึกษาได้นะ แล้วด้านหลังก็จะไม่เรียบเสมอธรรมดานะเห็นไหมฮะจะมีแบบ รูๆแล้วก็ มีสีไม่เสมอแล้วก็เหมือนกับมีชั้นผิวเห็นไหมฮะ เนี่ยเรายังเห็นริ้วรอยของ ของการอะไรนะอ่าปาดเก็บงานอยู่ เนี่ยถ้าคุณไปดูสนามพระตอนนี้นะจะไม่ค่อยเห็นพระแบบนี้ละ คือดูออกว่าไม่ใช่เป็นเนื้อปูนอะไรเลยไหมเนื้อผง เนี่ยเนื้อผงผสมปูน ที่สูตรวัดระฆัง นะไม่ใช่ปูนปลาสเตอร์ อ่าเดี๋ยวต้องบอกก่อนเดี๋ยวบางคนบอกว่าเอ้า พระสมเด็จก็ต้องมีปูนอันนั้นถูกครับผมเป็นปูนเปลือกหอยหรือว่า บางท่านก็เป็นปูนกินหมากอย่างนี้นะเอายัง เรายังพิจารณากันไม่ค่อยถึงนะว่าตกลงแต่ว่าแต่แต่ผมอ่านมาแล้วผมว่าก็เป็นปูนชนิดเดียวกันนะครับอยู่ที่ว่าเขาจะเรียกยังไงปูนกินหมากกับพวก ปูนเปลือกหอยเนี่ย เนี่ยธรรมชาติอะไรต่างๆเนี่ย สวยงามมากตรงเนี้ย ตรงนี้ก็บอกว่านี่ฮะนี่ถ้าเกิดว่า เนี่ยแค่ถืออย่างเงี้ยก็สวยละไม่ต้องทำอะไรเลยแต่ถ้าเกิดว่าคนที่ทำภาพเก่งๆเนี่ยเอาไปตัดต่อภาพอะไร ใส่แสงเงาปรับให้สีพระเข้มอะไรอย่างเงี้ย ภาพก็จะดูสวยแบบ แบบสวยเหมือนพวกเวลา พวกดาราที่เราเอามาขึ้นกล้องเนี่ยสวยเลย แล้วผมก็ชอบองค์นี้มากองค์นี้รู้สึกเอ่อรู้สึกว่าดูแล้วสบายตาดูแล้วแบบ ดูสูงโปร่ง นะดูสูงโปร่งแล้วก็ แบบรายละเอียดไม่คงไม่ต้องเยอะมากครับแต่ว่าก็ดูแล้วสวยงามอลังการ นะเดี๋ยวพอไอ้เส้นตรงที่ว่าเส้นพระทิพย์เนี่ย ชอบมากเพราะว่าเส้นทำได้บางมาก นะ แล้วก็การแกะแม่พิมพ์ที่แบบ แบบดูมิติ นะ คือเป็น เป็นเลยนะเป็นเขาเรียกว่างานศิลป์งานปั้นเอ่อไม่ใช่เด็ก งานศิลปะนูนต่ำนะแต่ว่าดูแล้วมีความลึกคมชัด ใช้ได้เลยเห็นไหมฮะ เดี๋ยวถ้ายังไง มีใครมีความเห็นยังไงก็คอมเมนต์ให้ดูหน่อยหน่อยนะครับผม ว่าเป็นยังไงบ้าง นะสำหรับองค์นี้นะครับผม วันนี้ก็ต้องขอลาทุกท่านไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยว โอกาสหน้าจะมานำพระที่บ้านมาให้ชมอีกนะครับ ว่ามีพระองค์ไหนที่ พอเข้าตาพี่ๆเพื่อนๆบ้างนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ